เอาดอกไม้ใส่ขันนะแล้วถวายร่วมกัน
ไม่พี่เบื้องตรงนี้เลยค่ะข้างในเลยค่ะพี่เบื้อง พ่อ พ่อมาสิพ่อมา อ๋อเหรอ
โยมผู้หญิงมาจากคู่เลยถวาย
ขอเปล่า เราอยู่นี่แล้ว อ้าวเหรอโอ๊ตเข้าไปเลยโอ๊ตเข้าไปเลยตุ๊ก ได้นะ
โยมจับเลย
ทำเฮีย
เดี๋ยวไปนั่งรอเดี๋ยวนะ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 
ต่อไปก็ได้ต่อไปก็ได้ต่อไปก็ได้
ช่างภาพนิ่ง
นี่
โยมจับที่กวดน้ำเลยนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส
เข้าไป เข้าไป ในห้องคาราโอเกะ เล็กของพ่อหน่อย ที่เข้าไปแล้วนะห้องคาราโอเกะ อ่า ลูก คนโตโต นี่คนเล็ก
หงายมาแล้ว ไม่ไหว
ที่เอาย่ามมาไม่เอามามันก็ได้
กระดาษกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่ให้ อาจารย์หน่อย
สาวเจ้า ป่วยถูกใจ บ่รู้ว่าหรือแค่ คนงามคู่ฟ้าเวียงนี้ ตำนานศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยามแม่ เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ รักใคร อุ่นจริงสาวเอ๋ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสาร สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ ต้องงามคู่ความเด่นดี ตำนานศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยามแม่ เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ รักใคร อุ่นจริงสาวเอ๋ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสาร
ไปได้ครับไปได้ไม่เป็นไรไปได้
สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
นี่ไปไว้ไปเอาไว้ปะ
ไม่ต้องนะ
หิ้งพระไปหิ้งพระตรงไหน ให้ไปหิ้งพระตรงไหน
โยนิจังสิทธิลาโภนิรันต
ไปเองเหรอ
สัพพสิทธิภาวันตุเตสิทธิปันตานามาหัง
ไปนั่งกัน
ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข
ขอบคุณค่ะ เหลือฝากขายคนหนึ่งเอาไม่ก่อน
หัวผม
ที่ใส่
สัมปติทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิครูบาอาจารย์เจ้าปฏิทิ ขอให้มั่งมีสีสุขสนุกสบาย
นี่ห้องแม่ เดี๋ยว อ่านี่เปิดเปิด โอ้ยคะ เดี๋ยวสิทำนี่อยู่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำนี่อยู่ให้นั่งไปก่อนหา
นั่งไปก่อน
ก็รับไปทีเสร็จรับไปที
หาเก้าอี้เขานั่งไปก่อน
เตขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข
น้องเนียที่ขึ้นมาเล่นเมื่อกี้เนี่ย เช้ามาเรียน
ครบแล้ว
ห้องนี้เหรอห้องไหน
ห้องแม่ค่ะ เมื่อกี้เราจะพบห้องแม่ก่อนนะแล้วค่อยห้องลูก ห้องสองคนยายหลาน
สิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิวันทานามามิสัพพสิทธิภวันตุเตขอให้โชคดี
รอผมกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ถือถือต่อ
อันนี้ห้องคาราโอเกะค่ะ ห้องนอนนะคะไม่มีห้องนอนคุณสารวัตรสวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
นี่ไง
เดี๋ยวให้ครับ
ขอให้ร่ำรวย
คาราโอเกะ อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สิทธิวันทานามามิขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขสัพพสิทธิภวันตุเต
ดี แล้วมาต่อเติมใหม่อ่ะ เริ่มทำ
เขามีแค่ ค่นี้ครับผมเข้าไปสามหลัก
เนนะ
เอาโดนเยอะๆเอาโดนเยอะๆเลย
ตถาคโตสิทธิเตโชตโยนิจัง ทิฏฐิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิภวันตุเต
รู้นะในใจคิดอะไรกันอยู่
ครับ
ระวังหลังหน่อยนะครับ
อยากเป็น เจ้าของหัวใจเธอ
สองสาม ห้าคนเหรอ พี่อ๋อยนู่นน่ะเราไปนั่งแยกกันทำไมอ่ะ
เชิญครับ
ครับ กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนายดาบจินดากับคุณกุลชนีนะครับ เพราะ กว่าจะเป็นวันนี้ได้บอกเลือดตาแทบกระเด็นนะฮะ เลือกหามาจนทั่วในกรุงเทพมหานครแล้วก็มาเจอบ้านหลังนี้นะครับ เป็นหลังรักของดาบจินดา ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ คนที่จะมีบ้านสองชั้นใหญ่สวยขนาดนี้ ผมรับราชการมาสามสิบแปดปีไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลยนะครับ อาศัยพ่อตาอยู่บ้านเก่าๆในสวนเหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นการบากบั่นฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆกว่าจะเป็นตรงนี้ ผมว่าในดาบจินดากับคุณอ๋อยคงจะรักกันอย่างมีความสุข ดีที่สุดคือขอให้รวยขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
อันดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านสวัสดิ์อเนกนะครับผม เจ้าของคารา
กับคุณรัชนีหรืออ๋อยด้วยนะครับกว่าจะได้บ้านหลังนี้พูดกับผม หลายครั้งว่าเลือดตาแทบกระเด็น ดาบจินดาก็บอกว่าตัวเขาเองก็เหนื่อยมากแต่ที่เหนื่อยมากกว่าคือภรรยาคือคุณรัชนีหรืออ๋อย ก็ถือว่าสองคนช่วยกันนะครับ กว่าจะได้บ้านหลังนี้ ผมก็หวังแล้วนะมองข้างๆแต่ยังไม่มีกระตังนะครับ ก็กล่าวสั้นๆแล้วก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จที่สามารถซื้อบ้านได้ก็ขอให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขขอบคุณครับ
ต่อไปก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วมงานนะครับ อ่าครับผม อ่าอันดับต่อไปครับขอเรียนเชิญสองหมื่นไมค์นะครับร้อย
ผมอยู่บางกอกใหญ่ก็แปดปีฝ่านะครับ จินดาก็เป็นข้าราชการที่ นะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมาตลอดนะครับ และได้ภรรยาที่ดีนะครับวันนี้จึงสามารถสร้างบ้านในหนึ่งหลังนะครับก็ขอแสดงแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณ ผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้มางานวันขึ้นขึ้นบ้านใหม่ผมวันนี้ ก็ไม่มีอะไรครับขอกราบขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยยานพาลัยอ่ะ ยานพาลัยอ่ะเนี่ย
ว่า
<laughs> อ่า
ขอบคุณมากค่ะน้าใจ
<laughs> ฟิล์มฟิล์มมันจะหมดแล้ว
นี่คือฉันเองที่อยู่ที่ เรือนร่าง
ร้อนเหรอ?